สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ จะพามาชมไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ ทางสวนได้จัดเตรียมนะครับไผ่ข้าวหลามเปาะชุดนี้นะครับ เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับติดต่อทางสวนเข้ามานะครับอยากได้ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะไปลงปลูกนะครับ ทางสวนวันนี้จัดเตรียมจัดส่งให้เลยนะครับ ความรากสมบูรณ์นะครับทะลุถุงนะครับ ฟอร์มราก สวยๆนะครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ชุดนี้พร้อมปลูกนะครับ ไผ่ข้าวหลามเปาะก็เป็นอีกชนิดนะครับที่ นิยมใช้ลำนะครับโดย ในด้านของจักสานจักตอกนะครับเราก็นิยมเลยนะครับนำไปเผาข้าวหลามนะครับ ครับทางสวนจะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่นะครับที่บ้านโคกยางนะครับตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ความสูงก็ประมาณ 90-100 นะครับ 90 เซนถึง 100 เซนนะครับจะมีส่วนปลายนะครับเหลือนิดหน่อยนะครับ สำหรับชุดนี้ นะครับสังเกตนะครับพี่ๆสังเกตว่าทางสวนจะไม่ให้ ดินในถุงชำนะครับ แห้งนะครับโดยทางสวน จะให้ ความชื้นนะครับให้คงความชื้นไว้นะครับ แต่ไม่แฉะจนเกินไปนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไผ่ข้าวหลามเปาะก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ สวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดพี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับ